สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน แม่ชีปฐมวรรณระลึกชาติ ก่อนหน้านี้ผมได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการระลึกชาติของหลวงปู่โชติให้รับฟังกันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เป็นความทรงจำในอดีตต่อเนื่องมาจนถึงชาติปัจจุบัน ซึ่งผ่านการพิสูจน์เรื่องราวได้อย่างชัดเจนเรื่องหนึ่ง สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวการระลึกชาติของแม่ชีปฐมวรรณ ที่มีความแปลกที่ไม่ใช่การเกิดจากความทรงจำต่อเนื่อง แต่สามารถระลึกชาติได้จากการปฏิบัติธรรม จนได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ แม่ชีปฐมวรรณอินทนูมีบิดาชื่อนายเพียรอินทนู มารดาชื่อนางศรีนวลอินทนู ครอบครัวมีอาชีพทำนาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งแต่วัยเด็กแม่ชีมีจิตใจฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาจนกระทั่งเข้าสู่วัยสาวจึงได้ตัดสินใจบวชเป็นแม่ชี และได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดชายนาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะปฏิบัติธรรมนั้นแม่ชีปฐมวรรณได้มุ่งมั่นในการเจริญพระกรรมฐานอย่างแน่วแน่จริงจัง ผลแห่งการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรทางจิตทำให้แม่ชีปฐมวรรณเข้าถึงญาณที่เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณคือญาณหยั่งรู้ในอดีตชาติของตน การระลึกชาติของแม่ชีปฐมวรรณสามารถระลึกชาติกลับไปได้5ชาติด้วยกัน ยิ่งระลึกถึงการเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วหลายชาติทำให้แม่ชีปฐมวรรณมีความสลดสังเวชต่อภาวะที่ต้องตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายอยู่เช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด และทุกชาติที่เกิดมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น การระลึกชาติทั้ง5ชาติประกอบไปด้วยชาติที่1ได้เกิดเป็นมนุษย์ ชาติที่2ก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งบิดาเป็นครูชื่อสำราญแต่มารดานั้นแม่ชีไม่ได้บอกชื่อเอาไว้เมื่อตายจากชาตินั้นแล้วก็มาเกิดใหม่ในชาติที่3ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คือเกิดเป็นลิงครับด้วยผลแห่งวิบากกรรมที่ทำมา และในชาติที่4ก็เกิดเป็นลิงอีกครั้ง แม่ชีได้กล่าวว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นเป็นความทุกข์อย่างยิ่งเนื่องจากเป็นสัตว์โลกชั้นต่ำมีสมองอยู่ในขีดจำกัดสติปัญญาไม่อาจเทียบเคียงกับมนุษย์ได้การดำเนินชีวิตและปัญญาความคิดเป็นไปด้วยสัญชาตญาณเท่านั้นเมื่อเผชิญกับภัยทางธรรมชาติก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงแก้ไขได้ฝนตกฟ้าคะนองก็ต้องเปียกปอนหนาวสั่นอากาศหนาวหรือร้อนก็จำต้องยอมทนตามนั้นการเสาะหาอาหารก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอยู่ด้วยความหวาดกลัวไม่รู้ว่าเวลาใดจะถูกทำร้ายจากสัตว์อื่น สำหรับชาติที่5ซึ่งเป็นชาติที่ติดกับชาติปัจจุบันท่านสามารถระลึกชาติได้ชัดเจนที่สุดท่านได้ถือกำเนิดเป็นลูกคนที่2ของกำนันพัดเปิงคุยกับนางจำเนียนเปิงคุยอยู่ใกล้วัดไซงามอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี แต่มีอายุได้เพียง10 เดือนเท่านั้นก็ถึงแก่กรรมด้วยโรคอาเจียนอย่างรุนแรงจากนั้นบิดาได้นำศพท่านไปฝังไว้ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 18 เดือน บิดาจึงได้ขุดศพขึ้นมาเพื่อทำการฌาปนกิจ แม่ชีได้เล่าถึงรายละเอียดระหว่างการขุดศพไว้ด้วยว่า ขณะที่ขุดศพได้พบปลาไหลขนาดใหญ่อยู่กับศพด้วย คนขุดจะจับปลาไหลเอาไปกิน แต่พ่อได้ห้ามไว้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามที่แม่ชีได้เล่าไว้ทั้งหมด เรื่องการระลึกชาติของแม่ชีทราบไปถึงคณะวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ประกอบไปด้วยดร.คุ้มวัชโรบล และดร.เอียนสตีเวนสัน และได้เดินทางไปพบแม่ชีปฐมวรรณที่วัดชายนาเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อทำการวิจัยการระลึกชาติอีกด้วย และมีครั้งหนึ่งครับด้วยความบังเอิญแม่ชีปฐมวรรณได้อยู่ในคณะทอดกฐินที่จังหวัดอ่างทอง เมื่อถวายกฐินเสร็จแล้วจึงเดินทางไปต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปเป็นวิทยากรธรรมะพูดเรื่องราวการระลึกชาติ และได้พบกับกำนันพัฒน์และนางจำเนียนบิดามารดาในชาติก่อน การพบกันครั้งนั้น แม่ชีรู้ได้ทันทีว่าเป็นบิดามารดาในอดีตชาติ ต่างฝ่ายต่างก็ตกตะลึงแปลกใจ โดยแม่ชีสามารถตอบคำถามของบิดาได้ทั้งหมดว่าตายเมื่อไรด้วยโรคอะไร การฌาปนกิจเป็นอย่างไร มีพี่น้องกี่คน ซึ่งสามารถตอบได้ถูกต้องทุกประการ สิ้นความสงสัยแก่กำนันพัฒน์และนางจำเนียน แม่ชียังบอกอีกว่า ตอนไปขุดศพเพื่อจะเอาขึ้นมาเผานั้น ได้เจอกับปลาไหลตัวโต คนขุดจะเอาปลาไหลไปกิน แต่กำนันพัฒน์ห้ามไว้ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญ เพราะมีคนรู้ไม่กี่คน และเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าแม่ชีปฐมวรรณระลึกชาติได้จริง และยังได้พาแม่ชีไปที่บ้านก็สามารถชี้รูปภายในบ้านได้อย่างถูกต้องทั้งหมด ทำให้นางจำเนียนถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปิติ ที่ได้เห็นลูกกลับมาเกิดใหม่เป็นแม่ชีในชาติปัจจุบัน เรื่องราวนี้จึงเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่อาจจะพิสูจน์ได้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นคำสอนที่เป็นจริงในพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนาและขอบพระคุณการรับฟังมาณโอกาสนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ